วันนี้ผมนั่งเงียบๆอยู่ในสวนครับ ติดตามข่าวเทคโนโลยีแล้วก็ความก้าวหน้าของ AI ทุกอย่างดูรวดเร็ว ฉลาด แล้วก็ล้ำหน้า เร็วเกินกว่าหัวใจเราเนี่ยจะตามได้ทัน AI ตัวใหม่นะครับ สร้างหนังได้ ตอบคำถามได้ ทำทุกอย่างได้แบบรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็กำลังล้างดอกขจรอย่างเบามือ ผัดกับน้ำมันหอยหอมๆ กินกับไข่ต้ม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ก็พอมีแรงสำหรับใช้ชีวิตต่ออีกวัน หลังมื้อเที่ยงวันนี้นะฮะ ผมก็ปลูกต้นบอนสีเหมือนเดิมครับ ผมค่อยๆนำต้นบอนสีเนี่ยลงปลูกใส่กระถางอย่างสบายใจนะครับ ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงจักจั่นซึ่งกลายเป็นเพลงประกอบของวันนี้ ตอนนี้ไม่มี AI ตัวไหนอยู่ข้างๆผมเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเนี่ยได้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่แล้ว แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน ขอแค่ใจเราได้อยู่กับบางสิ่งที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวที่เราทำเอง หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกเอง นั่นก็ถือว่าเป็นความมั่งคั่งของหัวใจที่ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยมาวัดคุณค่าในตัวเราได้ สวัสดีครับ